ด้วยค่ะ
อ๋อคงขอบคุณค่ะคงไม่ถึงถึงขนาดนั้นก็ได้นะคะ เอ่อสำหรับหมู่ห้านะคะ ดิฉันรับผิดชอบเป็นตัวแทนในการนำเสนอของหมู่ห้านะคะ ซึ่งอยู่ในเขตของเทศบาลพื้นที่หมู่ห้าเนี่ยเป็นพื้นที่ที่ ทิศเหนือนะคะทิศเหนือติดติดกับหมู่หกนะคะแล้วก็ทิศตะวันออกเนี่ยติดกับหมู่สิบสองทิศใต้ติดกับหมู่สี่แล้วก็ทิศตะวันตกนี่ก็จะไปติดกับเขตอบตนะคะเทศเอ่อเทศเอ่ออบตบางเลนค่ะทีนี้ พื้นที่ของ หมู่ห้าเนี่ยจะเป็นพื้นที่ราบลุ่มนะคะมีน้ำท่วมขังถ้าถ้าถึงฤดูน้ำหลากนะคะจะมีน้ำท่วมขังทุกปีนะคะ ในภาพรวมของหมู่ห้าเนี่ย อันนี้ฉันขอตรงนี้นิดนึงค่ะให้พอดีเราทำงานกันตรงนี้แล้วก็โดยภาพรวมของหมู่ห้าเราก็เลยตั้งชื่อหมู่บ้านประสานสามัคคีอันนี้ก็ขออธิบายนิดนึงว่าประสานสามัคคีเนี่ยก็คือมาจากประชาชนและองค์กรเนี่ยทำงานร่วมกันตลอดมานะคะทีนี้พอทำงานร่วมกันตลอดมาแล้วเนี่ยก็จะเกิดปัญหา ในด้านของปัญหาก่อนของหมู่ห้านะคะก็ ปัญหาที่หนึ่งนะคะในด้านโครงสร้างพื้นฐาน ก็ คุยกันแล้วประชาคมกันแล้วก็ในเรื่องน้ำดื่มนะคะน้ำดื่มน้ำใช้ไม่เพียงพอสำหรับ ความต้องการของประชาชนในพื้นที่แล้วก็อีกอันหนึ่งก็คือน้ำไม่ค่อยสะอาด ทาง ทางนี้ก็ มีการนะคะมีการ สร้างหอประปานะคะสร้างหอประปาน้ำเพิ่มขึ้น แล้วก็ให้เพียงพอกับผู้บริโภคแล้วก็มีตู้น้ำหยอดเหรียญในหมู่บ้านนะคะ ด้านที่สองก็คือการส่งเสริมคุณภาพชีวิตทั้งในด้านร่างกายจิตใจแล้วก็เศรษฐกิจคือในในพื้นที่ตรงนี้จะมีว่าผู้ว่างงานเยอะนะคนว่างงานเยอะแล้วก็ครอบครัวเนี่ย ขอเอ่อส่วนมากจะ แตกแยกนะคะแยกย้ายกันออกไปแล้วก็จะเหลือลูกเอ่ออยู่อยู่บ้านกับเอ่อผู้สูงอายุหรือว่าปู่ย่าตายายนะคะก็แก้ไขด้วยการ อันนี้ดิฉันพูดตามผลผลิตไปเลยนะคะผลผลิตต่อไปเลยนะคะก็จะแก้ไขด้วยการสร้างงานสร้างอาชีพนะคะสร้างงานสร้างอาชีพให้ เพิ่มรายได้โดยใช้กลุ่มต่างๆใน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 หมู่บ้านนะคะ อันที่สองนะคะอันที่สามคือการจัดระเบียบชุมชนปัญหาอันนี้ก็คือการเกิดอุบัติเหตุนะคะการเกิดอุบัติเหตุบนท้องถนนอันนี้เดี๋ยวดิฉันขอไปพูดในผลผลิตนะคะปัญหาข้อที่สี่นะคะคือการส่งเสริมการลงทุนใและพาณิชย์ ปรากฏว่ามีการ ขาดทุนนะขาดทุนทรัพย์ค่ะไม่ใช่ขาดทุนนะคะในการประกอบอาชีพและการส่งเสริมอาชีพ แล้วก็อยากให้ปัญหาคืออยากให้พื้นที่เนี่ยเป็นแหล่งเรียนรู้ นะคะของของชุมชนนะคะปัญหาด้านอีกด้านหนึ่งก็คือด้านบริหารจัดการทรัพยากร และสิ่งแวดล้อมก็ปัญหาก็คือ มีขยะบนพื้นถนนและในแม่น้ำลำคลองนะคะ แล้วก็พอเรามีน้ำหลาก น้ำท่วมต้นไม้ก็จะตายเสียหายหมดนะคะ อันข้อสับข้อต่อไปนะคะข้อหกก็คือในปัญหาในด้านวัฒนธรรมและก็ภูมิปัญญา ปัญหาก็คือว่า วัฒนธรรมและภูมิปัญญาของของ ผู้ ผู้สูงอายุนะคะกำลังจะสูญหายขาดการ ถ่ายทอดและการสานต่อนะคะ ข้อสุดท้ายปัญหาข้อสุดท้ายนั่นคือก็การจัดการบริหารจากอบทหรือว่าองค์การปกครองส่วนท้องถิ่น ก็คือ อยากให้ปัญหาคือเกิดเกิดกลุ่มขึ้นมาใหม่นะคะเกิดกลุ่มขึ้นมาใหม่อย่างเช่นกลุ่มอพปร แล้วก็กลุ่ม ข้าวเกษตรปลอดสารพิษนะคะอันนี้ก็คือเป็นปัญหาที่ว่าอยากต้องการให้ อบทหรือองค์การ เทศบาลเนี่ย ส่งเสริมสนับสนุนนะคะเดี๋ยวก็จะดูจะรู้ว่า ผลผลิตทาง เทศบาลหรืออบทเราได้จัดการยังไงและผลผลิตออกมายังไงนะคะทีนี้พอมาถึงปัญหาตรงนี้แล้วเนี่ย เราก็จะแก้ปัญหาเราจะมีทุนทางสังคมเอ่อทุนทางสังคมมากมายนะคะโดยการมันจะมีทุนทางบุคคล ทางกลุ่มนะคะแล้วก็แหล่งประโยชน์ซึ่งอยู่ในในหมู่ห้าเนี่ยจะมี สิ่งสำคัญสำคัญมากมายนะคะเป็นที่เป็นที่รวมเลยอย่างยกตัวอย่างอย่างเช่นบุคคลนะคะบุคคลเนี่ยบุคคลที่เป็นบุคคลสำคัญนะอย่างเช่นท่านนายกก็จะอยู่ในหมู่นี้นะคะทั้งบ้านแล้วก็ ที่ทำการท่านกำนันก็จะอยู่ในหมู่ห้านี้ด้วยนะคะ แล้วนอกจากนั้นก็จะมี บุคคลที่มีความรู้ความสามารถอีกมากมายอีกหลายคนนะคะส่วนกลุ่มต่างๆนะคะกลุ่มต่างๆที่จะนำพาให้ หมู่บ้าน นะคะหรือว่าพื้นที่ใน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 เขตเทศบาลเนี่ย เดินหน้าไปได้ด้วยดีเนี่ยก็จะอยู่กลุ่มต่างๆส่วนใหญ่จะอยู่ตั้งกลุ่มอยู่ในหมู่ห้านะคะเช่นกลุ่มอสม กลุ่มผู้สูงอายุกลุ่มแม่บ้านกลุ่มกองทุน แม่ของแผ่นดินนะคะกลุ่มชมรมอาราบิกกลุ่มกองทุน เอส เอ็น แอล แล้วก็ชุมชนอีกสองชุมชนนะคะที่ยังขาดได้คือชุมชนตลาดลางกระทุ่มแล้วก็ชุมชนเศรษฐกิจก็จะมีคณะกรรมการนะคะช่วยกันบริหารช่วยกันดูแลความทุกข์สุขของชาวบ้านนะคะ อันนี้แหล่งประโยชน์นะคะในเขตเทศบาลนี้ก็จะมีแหล่งประโยชน์อีกมากมายเหมือนกันนะคะอย่างเช่นตลาดตลาดลางกระทุ่มนี่ก็จะเป็นศูนย์รวมของการพบปะแลกเปลี่ยนความรู้แลกเปลี่ยน ข่าวข่าวนะคะสิ่งที่ไม่รู้ก็ได้รู้แล้วก็เป็นที่ รองรับเป็นที่รองรับ ผลผลิตนะคะจากการการเกษตรและการที่ชาวบ้านมี มีสินค้าออกมานะคะอันนี้เป็นลานแล้วจะมีลานลานกีฬาอีก หลายแห่งสองสามแห่งนะคะหอประชุมเทศบาลนี่ก็จะ ให้ประโยชน์มากมายอย่างเช่นมาประชุมมาพบปะนะแล้วก็ใช้ในการกินเลี้ยง เเวลามีงานพิธีการต่างๆเป็นต้นนะคะศูนย์เรียนรู้นะคะศูนย์เรียนรู้ก็ จะใช้เป็นที่ เวลามีโครงการอะไรเราก็จะมารวมกลุ่มกันทำงานกันอยู่ตรงนั้นนะคะ ที่สำคัญอีกอีกอันหนึ่งก็คือคลองพระพิมลคลองพระพิมลเนี่ย จะผ่านเพราะว่าเทศบาลหมู่ห้านี่จะมีคลองผ่าน สองคลองคือคลองพระพิมลกับคลองบางประสิคลอง ลางปะหมอนะคะ ก็จะใช้ในการในเรื่องการเกษตรเป็นสำคัญแล้วก็ในเรื่องของการประมงแล้วก็ประมงน้ำจืดนะคะแล้วก็การคมนาคมซึ่งสมัยก่อนนี้จำเป็นอย่างมากเลยนะคะที่จะต้องใช้คลองนี้ อีกอันนึงนะคะก็คือเสียงตามสายเสียงตามสายก็จะใช้ประโยชน์ในการกระจายข่าวส่งข่าวถึงกันให้รู้ว่าอะไรเกิดขึ้นหรือว่าจะสื่อสื่อถึงกันนะคะ พอเมื่อเมื่อเมื่อมี ทุนทางสังคมในด้านบุคคลกลุ่มแล้วก็แหล่งประโยชน์แล้วเนี่ยประชาชนนะคะประชาชนในในหมู่ห้าเนี่ยค่ะก็จะมีความสามัคคีกันดูแลซึ่งกันและกันแล้วก็ร่วมใจกัน แล้วก็มีการประชาคมหรือพูดคุยกันจนเกิดกลุ่ม นะกลุ่มเราจะรวมกลุ่มที่ที่มีปัญหาและความต้องการร่วมกันนะคะปัญหาของเอ่อ เทศบาลรัฐบาลจังหวัดอะไรเงี้ยปัญหาของพื้นที่เองแล้วก็การมีส่วนร่วมของชุมชนอะไรต่างๆเหล่านี้พอมีปัญหาปุ๊บเนี่ยก็จะมาพูดคุย